ฟังมุมมองของมือปราบหูดำหน่อยไหมฮะ
ผู้การแต้ม
ผู้การแต้มครับพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยครับหรือผู้การแต้มอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลครับก็ออกมาพูดถึงคดีนี้วิเคราะห์ถึงคดีนี้บอกว่าจนถึงตอนนี้ เราต้องปล่อยพรไปก่อน ก็ตรงกันกับที่ผู้การจังหวัดฉะเชิงเทราบอกว่าด้วยพยานหลักฐานในทางคดีแล้ว มันไม่ได้เชื่อมโยงไปถึงพรจนถึงตอนนี้นะพรยังเป็นผู้บริสุทธิ์ตามกฎหมายอยู่นะฮะ
ค่ะ
แล้วเบนเข็มไปที่4 คน
คนที่อยู่ในรถ
บนรถ ที่ร่วมกระทำผิดกับช่างกิจผู้การแต้มใช้คำนี้นะฮะโดยให้เหตุผลว่าพรเนี่ยเขาเป็นแค่ผู้หญิงที่อาจจะ มีผู้ชายหลายคน ที่เป็นต้นเหตุให้ผู้ชายมาฆ่ากันเพื่อจะชิงตัว แต่ตัวพรเองเขาไม่ได้รู้เห็นกับการอุ้มฆ่า ในใหม่ นี่นะฮะ ถ้าหากดูจากพฤติการของช่างกิจแล้วล่ะก็ ก่อนจะก่อเหตุ ช่างกิจเขารู้ความจริงหลายวันแล้วอะประมาณสัก20 วันก่อนก่อเหตุใช่ไหมฮะ
ใช่เขาบอกว่าเหมือนจะรู้ช่วงมกราคมก็อาจจะเป็นช่วงต้นเดือน
มารู้ว่าเอ้า พรมีโลกหลายใบที่ไม่ใช่แค่เราใบเดียวเหรอเนี่ย ว่าพรมีผู้ชายอื่นอยู่ในบ้าน แล้วก็ ที่บอกว่าเป็นพ่อเป็นพ่อเอ้าไม่น่าใช่พ่อนะ แล้วก็เลยวนไปดูลาดเราก่อน ไม่ได้มาแค่วันเดียวหรือ2 วันนะก็พอจะวิเคราะห์ได้ว่าคือพรเองคงไม่น่าจะรู้แผนการของช่างกิจหรอก เพราะถ้าช่างกิจกับพรเขารู้กันเนี่ย ช่างกิจคงให้พรคอยบอกความเคลื่อนไหวของใหม่ ว่าตอนนี้ใหม่ทำอะไรอยู่ที่ไหนออกไปไหนจังหวะไหนที่จะอุ้มได้ คือช่างกิจคงไม่ต้องไปเที่ยวเฝ้าเที่ยวดูลาดเราด้วยตัวเองหลายครั้งหลายวันหรอก ฟังผู้การแต้มวิเคราะห์ครับ
ได้ข่าวจากการ
ไอตัวช่างกิจบอก
สืบสวนว่ามันไปดูเนี่ยหลังจากที่รู้เนี่ยประมาณสัก20 วันได้แล้วรู้ที่ ว่าพรเนี่ย มี
ไม่
พรเนี่ยมีใหม่
อืม
เป็นสามีเพราะว่าไปเจอ ไปบ้านน้องพรไปเจอเสื้อบิสโตนเลือดที่ทำงานน่ะ
ค่ะ
และรองเท้ามันเลยรู้มึงจึงสืบจึงรู้ว่าเนี่ยเป็นพรเนี่ยมีใหม่เป็นสามีอยู่ที่บ้าน
อืม
มันก็คลั่งมันก็ ติดตามมันไปเฝ้าตั้งหลายวันแล้ว
อืม
มันไม่ใช่เฝ้าวันที่26เดียวคืออย่าไปคิดว่าจะต้องเอาพรเพราะพรมากชู้หลายผัวอะไรก็อย่า
ค่ะ
ไปคิดอย่างเดียวว่าใครร่วมกันทำความผิดมั่ง
อืม
ผมถามว่า ถ้าพรร่วมไอ้เพื่อกลุ่มทีมงานมันไม่รู้เหรอพรจะร่วม
อืม
มันก็ต้องรู้
นี่เป็นมุมมองการวิเคราะห์ของผู้การแต้มนะฮะ
สืบสวนว่า
หลังจากนั้นครับผู้การแต้มบอกด้วยครับเรื่องแชทพูดคุยก็ต้องไปดูที่มือถือของช่างกิจ และอีก4คนบนรถ ว่าพวกเขาคุยอะไรกันบ้าง มือถือของใหม่เองนั้น สำหรับผู้การแต้มมองว่าไม่จำเป็นต้องหาให้เจอก็ได้เพราะว่าคนตายเขาไม่รู้ว่ากลุ่มคนก่อเหตุวางแผนอะไรกันอยู่แล้ว ขณะที่ตำรวจได้ข้อมูลจากช่างกิจยืนยันว่าพรไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่การอุ้มไปก่อเหตุเนี่ยมี4คนที่ร่วมกันอุ้มในใหม่ ก็คือคนบนรถนะฮะนอกจากช่างกิจแล้วเนี่ยก็มีการโอ๊ตแท็บนิวเนี่ย ช่างกิจเป็นคนขับรถ ที่เหลือ อาจจะช่วยกันจับตัวมัดมือมัดเท้าหรือไม่ ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่ช่างกิจจะมัดเพียงคนเดียว เพราะใหม่เองก็ต้องต่อสู้ขัดขืนอยู่แล้วสิ จากนั้นช่างกิจเนี่ยปล่อยให้ทั้ง4คนลงรถไปและตั้งใจจะไปเคลียร์ใจกับนายใหม่ตามลำพัง ตอนแรก ก็อาจจะแค่ต้องการสั่งสอนแล้วก็ขอเมียเขามาเป็นเมียตัวเองแต่ใหม่ไม่ยอมเพราะว่ารักพรมากก็17ปีที่เขารักกันมานะฮะ แล้วก็บอกว่าอยากทำอะไรก็ทำทำให้ช่างกิจเนี่ย อาจจะบันดาลโทสะ กดหัวแล้วยิงนายใหม่จนตาย ผู้การแต้มสันนิษฐานว่านายใหม่ถูกพันธนาการมัดมือมัดเท้านั่งอยู่เบาะหลังแล้วช่างกิจก็หันไปกดหัวแล้วยิง ก่อนจะผลักร่างเนี่ยลงจากรถทิ้งไว้ที่บริเวณริมถนนเลียบมอเตอร์เวย์ฮะ
คนนั้นลงคนนี้ลงและกิจมันก็รับอยู่แล้วว่ามันเป็นคนยิง
อืม
ตัวต่อตัวที่เอาไปตอนไปยิงก็ไปคนเดียวมันก็เจือสมกัน
อืม
เจือสมอย่างที่เขาลงก่อน เจือสมที่กิจบอกเป็นคนยิงและเอี้ยวตัวยิง อันนี้อยู่ข้างหลังก็ ถึงโดนหัวกระบาลเนี่ย
อืมซึ่งลักษณะการยิง ช่วงระหว่างที่อยู่บนรถน่าจะยิงแบบไหนยังไง
มันก็จะไม่ต้องอะไรมากสมมติถ้าเกิดเขาขับรถเองหรือยิงเองก็ตรงนี้ก็ตรงนี้มันเบาะระวังเบาะกลางนี่ก็
ค่ะ ก็ถูกพันธนาการอยู่อืม
เอาหัวกดมาก็โดนยิงแล้วก็ยิงถึงเข้ากระบาลนะเพราะถ้ายิงแบบคุณนั่งคุณก็ยิงก็โดนเข้าอกใช่ไหม
ค่ะ
โดนอกโดนหน้าอย่างเงี้ยต้องก้มอย่างเงี้ยจะกดหรือจะก้มพอดีจังหวะอะไรมันก็ถึงยิงกลางกระบาล
อืม
มันถึงได้ทะลุนี่เข้ามาทะลุเข้าไปอยู่ท้ายถอย
ย้ำว่านี่เป็นการวิเคราะห์จาก ผู้การแต้มนะฮะ ท่านั่งของผู้ตาย
ตัวต่อตัวที่เอาไปตอนไปยิงก็ไป
ก่อนที่จะโดนยิงก็มีส่วนนะ
มันก็
อืม
คือถ้าหากว่านั่งตัวตรงเลยเนี่ย
เจือสม อย่างที่เขาลงก่อน
ถ้าหากว่าช่างกิจขับรถเองแล้วหันไปยิง
เจือสมที่กิจบอกเป็นคนยิงและเอี้ยวตัวยิง
มันก็อาจจะไม่ได้เข้าส่วนหัวไงแต่ถ้าหากว่าใหม่นั่งลักษณะเหมือนกับก้มหน้า
ค่ะ
โดนหัว
หรือว่าถูกกดหัวต่ำลง
อืม
ซึ่งลักษณะการยิง
มา หรือว่าไม่รู้อะ
ช่วงระหว่าง
ถูกจับมัดมือมัดเท้าแล้วนอนอยู่แล้วเอื้อมไปก็คือเข้าหัวเลยอะ
ไม่ต้องอะไรมากสมมติถ้า
มาตรงนั้นมันก็จะเข้าเจาะที่
อืม
รถเองหรือยิงเอง
กลางหัวได้
ค่ะ
ตรงนี้
นี่นะฮะ ส่วนตัวเนี่ยมองว่าจริงๆแล้วคดีนี้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรสำหรับผู้การแต้มมองนะฮะแต่ว่าที่ประชาชนสนใจและสงสัยในตัวของพรเนี่ย
ก็ยิงถึงเข้ากระบาล เพราะถ้ายิงแบบคุณนั่งคุณก็ยิงก็โดนเข้าอกใช่ไหม
ก็เนื่องมาจากว่าคือ
โดนอกโดนหน้าอย่างเงี้ยต้องก้มอย่างเงี้ย
พฤติกรรมและ ความชอบส่วนตัวของพรที่มีผู้ชายหลายคนมีโลกหลายใบก็เลยทำให้คนเนี่ยสงสัยว่าจะมีส่วนไหมกับการอุ้มฆ่าผัวตัวเองและมันมีเรื่องเงินเงินทองทองมาเกี่ยวข้องด้วยไงฮะผลประโยชน์ของใหม่ที่ทำเอาไว้ ผู้การแต้มมองว่าจริงๆเหล่านี้มันไม่เกี่ยวนะ เพราะถ้าพรเขาจะเลือกช่างกิจจริงเนี่ยก็แค่ทิ้งใหม่แล้วไปอยู่กับช่างกิจก็จบ แต่ ผู้การแต้มมองว่าพรไม่ได้รักใครจริงตั้งแต่ต้น ก็แค่มีไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายก็กลายเป็นต้นเหตุให้ผู้ชายมาห้ำหั่นฆ่ากันเพื่อแย่งชิงตัวเองเท่านั้น นี่เป็นมุมมองการวิเคราะห์ของผู้การแต้มครับ